Zombie Apocalypse.
โอเคครับ เรากลับมาอยู่ใน Dead by Daylight Mobile อีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราจะเจอกับฆาตกรตัวอะไรนะครับ ยังไงนะครับฝากช่องของเราด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมพยายามทำนะครับ ทั้งแคสเกมนะครับ รวมถึงการสอนลงโปรแกรมนะครับของคอมพิวเตอร์ รวมถึงรายงานผลฟุตบอลรายวันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ ด็อกเตอร์ครับ <coughs> The Doctor สวย <coughs> ด็อกเตอร์เนี่ยครับความสามารถของเขาเนี่ยเขาจะสามารถช็อตนะครับให้เราพับไม้ยากนะครับ ก็คือต้องพับทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดพับช้านี่ก็งานทันทีครับ อุ้ยโอ้เพื่อนของเราคนนี้จู๊กเก่งจริงครับ <coughs> ยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมอาจจะแคสเกมไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นนักแคสมือใหม่นะครับ เบสเมนต์ซะละมั้งนะเพื่อนเฝ้าโอ้เฝ้ายับยับจะช่วยยังไงล่ะเพื่อนถ้าเฝ้าอย่างเงี้ย <coughs> เฝ้าอย่างนี้บอกเลยว่าช่วยยากมากครับ ทางที่ดีถ้าฆาตกรเขาเฝ้าอย่างนี้นะครับ เราต้องปั่นไฟครับ แล้วมีโอกาสไปช่วยก็ค่อยไปช่วยนะครับ น่าจะไปไล่ลุงบินแล้ว <coughs> ไป ไปเพื่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปช่วยเพื่อนครับ เดี๋ยวฆาตกรเขาไล่เพื่อนเราอีกคนนึงอยู่ ไล่ลุงบินนะครับ โดนแขวนไปแล้วลุงบิล เราต้องสะบัดก่อนนะครับ หลอนครับ เขาอยู่ข้างหน้าครับฆาตกร <coughs> ข้างหลังมาเพื่อน สวย โนวันหรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมถอนโทเทมไปหนึ่ง แล้วก็หลุมอยู่นี่ฮะ ซ้ายมือเนี่ยครับ นี่ซ้ายมือนี่ เห็นหลุม ประตูอีกทางอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่มีเพื่อน น่าจะอยู่ด้านนี้หรือเปล่า โอ้โห <coughs> ไม่มีใครเปิดประตูฝั่งนี้ ประตูอีกบานน่าจะอยู่โซนบ้านเล็กอะครับ จริงๆด้วย อุ้ย ล้มตรงนู้นเลยเพื่อน ลุงบิวโคบไว้ลุงบิว ไม่ต้องคานลุงบิวโคบไว้ ฆาตกรน่าจะไม่มีโนวันนะครับ โอ้โห ล้มสอง โอ้ล้ม3เลยเหรอ ไปเพื่อน แตกไปแล้วเพื่อน <laughs> ให้มันตีไปเล่นๆนะ เย่ <laughs> โอเคนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับฆาตกร กับ THE DOCTER นะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ตอนนี้นะครับคอนเทนต์ช่องเรานะครับจะทำทั้งหมด 3 อย่างนะครับ อันดับแรกก็คือทำรายงานผลฟุตบอลรายวันนะครับ อันดับที่2 แคสเกมนะครับ อันดับที่ 3 จะเป็นสอนวิธีการลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกๆโปรแกรมเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ยังไงก็ อย่าลืม ติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงานด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You now. I need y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 ou.